สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน้ำ มาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องรองเท้าที่พ่อไปซื้อ แล้วเขาให้ของแล้วพ่อ แล้วพ่อเอาอันนี้ให้ด้วย
เหรอมันคือยังไงลูก
ใช่ มันเป็น หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง
พ่อซื้อของพ่อแล้วแล้วเขาแล้วพ่อก็เลือกอันนี้ให้แถม
อันนี้ใช่ไหม ครับ
ให้คนน้ำ
อ่าฮะ ก็คือ คือพ่อเนี่ยไปหารองเท้านะครับพ่อไปหารองเท้ามาใส่
เพราะว่ารองเท้าเก่าพ่อมันแลบลิ้นไปแล้ว
<laughs> มันแลบลิ้นแล้วตายในหน้าที่ ก็เลยไปหา
คือ พื้นตรงนี้มัน
โอ้ไม่ต้องยกขึ้นมาลูกมันไม่สุภาพ
หลุดออกมา คือพื้นตรงนี้มัน หลุดออกมา
มันเปิดมันพื้นมันหลุดแล้วนะครับ
มันเปิด
ก็วันนี้ก็ไปดูที่ เมกาบางนา
อีก อีกแก
อืมเมกาบางนาแล้วก็ไปดูหลายยี่ห้อ ก็ตามสไตล์ครับไปหารองเท้าเซลล์นะครับเพราะว่างบซื้อรองเท้าผมผ้าใบคู่หนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณพันห้า พันแปดอะไรแถวๆนี้นะครับก็ดูอยู่หลายตัวแต่จริงๆแล้วไม่ได้ดูแนวนี้นะบังเอิญว่า เอ่อไปเจอเขามีโปรโมชั่น
หนึ่งแถมหนึ่ง
ใช่เพราะว่าราคารองเท้าจริงๆแล้วก็เกินงบนะครับสำหรับคู่นี้นะครับจะเป็นอ่านว่าอะไรเนี่ยสนิกสนิกสนิเกอร์สนิเชอร์ นะครับตัวนี้
เกอร์สติกเกอร์
ก็ เสียงล่ำลือเขาก็บอกว่ามันใส่สบายมากอันนี้ของพ่อเปิดอะไรนะปามปามปามนะ
แล้วคนนั้นแล้วคนนั้นก็เปิดที่หลัง
มันก็จะเป็นทรงแบบเรียบง่ายผมต้องการสีที่มันเรียบง่ายไม่ขาวก็ดำแต่อยากได้ดำมากกว่าเพราะใส่แล้วมอมเนี่ยครับก็จะเป็นผ้าใบธรรมดาแต่เขาบอกว่าพื้นมันดีมากอันนี้ยี่ห้อนี้ผมไม่เคยใส่นะ จะเป็นคู่แรกเลยนะครับแล้วก็สังเกตดูมันจะมีรูระบายอากาศอยู่รอบตัวเลยเหมาะกับเมืองร้อนแหละนะครับ ก็ถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้ยินหลายๆคนเล่าว่าพื้นเขาดีมากตัวนี้ นะครับก็ได้มาใช้งานหนึ่งคู่นะครับ ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เยอะไหมแพงไหม
ไม่
จริงเหรอ
ไม่มาก
ไม่มาก แล้วคุณน้ำทำงานอะไรคุณน้ำจะได้เงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณน้ำถึงบอกว่าไม่มาก
ก็ เก็บตังค์
เก็บตังค์นานเท่าไหร่ถึงจะได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เก็บตังค์วันละหนึ่งพัน
เอามาจากไหน ฉะนั้นมันเป็นเงินที่เยอะนะลูก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ใช่น้อยนะคุณน้ำได้ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบางวันก็เหลือตังค์ก็ได้ไป หกสิบ
คุณน้ำได้ไปวันละสี่สิบบาท สี่สิบบาทสี่ห้า สี่สี่ห้าแม่สี่สี่คูณห้าได้เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหมเอาเลขศูนย์ต่อท้ายไปอีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งคุณน้ำได้ตังค์ไปโรงเรียนสัปดาห์ละสองร้อยบาท สองร้อยบาท สิบสัปดาห์ ก็คือสองเดือนครึ่งคุณน้ำถึงจะได้ สองพัน บาท สองเดือนครึ่งคุณน้ำยังซื้อรองเท้าคู่นี้ไม่ได้เลยนะลูก อันนี้คือเงินเงินไปโรงเรียนของน้ำนะฉะนั้นมันมากหรือมันน้อยลูก
มากครับ
มันมากนะครับฉะนั้นเราต้องใช้มันคุ้มค่านะครับอ้าวของพ่อก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเป็นสีดำนะเรียบๆง่ายๆนะครับอันนี้เดี๋ยวมาดูของคุณน้ำกันของน้ำนี่ดูกล่องก่อนดูกล่องก่อนให้เพื่อนดูกล่องสิรูปอะไร รูปอะไร โปเกมอนนะครับจะเป็น
ข้างหลังมีแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่เขาจะมียี่ห้อเนี่ยจะเป็นไอเนี่ย Skechers เนี่ยเขาเหมือนกับดิวกับ X ใช่ไหมเขาเรียก X ใช่ป่ะ
ใช่
อ่า
เอ็กกับออปติมัสไพรม์ ออปติมัส
ออปติมัสที่ไหนแล้วนี่มันตัวออปติมัสเหรอ
ไม่แต่อันนี้มีพิกาจูด้วยไง
อ่าแสดงว่าน่าจะเป็นตัวก่อนหน้านะครับเพราะปัจจุบันนี้เขาจะมา
แล้วก็
มาไอ้กับ Optimus Prime ใช่ไหม Transformer
แล้วก็มีดาบพิฆาตอสูรด้วย
อ่าเห็นมีถุงเท้าเนาะดาบพิฆาตอสูรด้วย
รองเท้าด้วยครับ
ครับแต่วันนี้ก็คือคุณน้ำได้มา ก็มันคือมันหนึ่งแถมหนึ่งไงโปรโมชั่นที่มันผมบอกว่าผมซื้อ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมคือมันเกินงบแหละแต่ว่าถ้าหนึ่งแถมหนึ่งมันตีกลมๆนะ สามพัน บาทเราจ่าย สามพัน บาทเราได้สองคู่ เหลือคู่ละเท่าไหร่ราคา
เหลือคู่ คู่หน้าเหรอ
ไม่ถ้าสองคู่เนี่ย สามพัน บาท ซื้อได้สองคู่เท่ากับราคาคู่ละเท่าไหร่
อันนี้หนึ่ง
สมมุติอ่ะถ้าถ้าถ้าคิด
หนึ่งพันอันนี้สองพัน
ไม่ใช่สิหารครึ่งมันต้องแบ่งครึ่งสิ เป็นเท่าไหร่
หนึ่งพันห้าร้อยหนึ่งพันห้าร้อย
ไอ้ย่าถูกต้องแล้วครับนะจะได้จะได้ ก็ตกคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งก็อยู่ในงบที่ใช้ปกติแหละนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณน้ำมาดูว่า ของคุณน้ำมันเป็นลายยังไงนะกล่องมันเป็นโปเกมอนนะครับแทมแทมแทมเปิดออกมา
อันนี้คือนะคือคนนั้นเก็บไปแล้ว
มีอะไรเอ่ย อ่าคุณน้ำแกะนี้ออกมามันจะมีตัวนี้ มันจะมีกลมๆเป็นลาเบลแบบเหมือนเป็นลูกบอลนะ ใครที่ดูเรื่องการ์ตูนโปเกมอนน่าจะรู้นะครับก็จะมีไอ้พวกเนี้ยจุกจิกจุกจิกบอกว่าเป็นสินค้าลิขสิทธิ์แท้อะไรพวกเนี้ยเขาก็จะติดมาให้มาที่ตัวรองเท้านะครับ
นี่คือรองเท้า
และนี่คือรองเท้าแทมแทมแทมนี่หน้าตามันก็จะแบบลายเยอะหน่อยจริงๆสไตล์แบบเด็กเล็กนิดนึง แต่ว่าผมก็เชื่อว่า
มันมันจะมีปุ่มตรงนี้ด้วยนะคะ
ผมก็เชื่อว่าคุณภาพมันมันก็ไม่ธรรมดา จากยี่ห้อนะคุณน้ำมีทีเด็ดอะไรตรงนี้คู่นี้
ก็คือมันจะมีปุ่มอันนี้ใช่ไหมแล้วก็กดครับ
ถือถือ กดไหนครับ
กดตรงนี้
กดที่ปลายสายรัดนะครับ
นี่ตรงนี้แล้วเราก็กดลงไป
ครับผม กดลงไปครับมันจะมีไฟวิ่ง
แล้วเดี๋ยวคนนั้นจะทำให้ดู
อ่าเมื่อเราเดินใช่ไหมลูกเราเดินปุ๊บมันก็จะเป็นไฟวิ่งอย่างนี้เลย
ใช่
นะตลอดนะเดินทีมันก็วิ่งนะหยับย่ำลงพื้นทีมันก็จะมีไฟ แต่ว่ามันก็จะปิดได้เปิดได้เขาบอกว่ากี่ก้าวนะ
เอ่อเก้าแสนเก้า
แสนหนึ่งแสนเก้าหนึ่งแสนเก้าเดินนะที่มันจะกระพริบงี้ได้นะครับก็ใช้ก็แบบเปลี่ยนไม่ได้นะครับหมดแล้วหมดเลยเป็นลูกเล่นของเขา แต่ว่าที่มันโอเคก็คือมันได้เรื่องคุณภาพของตัวรองเท้าเนาะแล้วก็พื้นที่ผมว่ามันน่าจะดีมาก
พื้นมัน เป็นแบบมี
ๆมีลายด้วยนะ
มีปุ่มปุ่มอ่ะมีลายลายอ่ะ
อ่าฮะ
แล้วตรงข้างหลังก็มีเขียน
อ่าฮะ
ตรงข้างบนก็จะมีลายลาย
ครับ
แตกต่าง กัน แบบนี้ มันก็แตกต่างกัน
ครับ
บางอันเป็นเส้นตรงบางอันไม่ใช่เส้นตรง
ครับ ครับ ชอบไหม
ชอบครับ ของพ่อต้องมาเชือกไหมอ่ะ
มัดครับ ก็มัดเชือกอยู่
ของคุณน้ำไม่ต้องมาเชือก
ครับ
ของคุณน้ำไว้แบบนี้
อ่า
รองเท้าไนกี้คู่เก่าของคุณน้ำก็เป็นแบบนี้แหละ
ดึง <laughs> มันก็สะดวกดีนะ
ถ้าเกิดว่าคู่นี้กี่บาทครับ คู่กี่บาท
คู่นี้ราคาจริงพ่อไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าหารแล้วสองคู่ก็ตกคู่แล้วเท่าไหร่
หนึ่งพันห้าร้อย
ไม่เกินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยบวกหนึ่งพันห้าร้อยเท่ากับสาม
อ่า
สามพัน
อ่า มีทอนสิบบาทด้วย <laughs> หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาท ถ้าว่ากันเป๊ะๆเนาะ เอาละก็ วันนี้ก็คุณน้ำอยากจะมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับรองเท้าคู่ใหม่ของคุณน้ำซึ่งก็น่าจะได้ใช้ได้อีกปีหนึ่งแล้วเนาะ
ปีสองปีอะ
เนาะ น่าจะคุ้มอยู่ แต่คุณน้ำก็ใส่สมบุกสมบันนะครับ คู่ เดิมก็เป็นรองเท้าที่ตาออสซื้อให้ นั่นก็ยังได้ใช้
แล้วก็ใช้เตะบอลด้วย
แล้วเดี๋ยว ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมาใช้สลับกันกับคู่นี้ ดีไหม
ได้
นะ มันจะได้มีตรงไนกี้มันจะได้พักบ้าง
รองเท้าพื้นของพ่อเป็นแบบนี้ไหม
เป็นครับ เป็นสองสีด้วยนะ
ฮะ ว้าวเท่มากเลยอะ
นะ
แต่ของพ่อมันไม่มีตัวหนังสือมันมีแค่ตัว S
ไม่มี ใช่ มันเป็นโลโก้
มันมีแค่ตัว S แต่ของน้ำมีทั้งทั้งคำเลยทั้งยี่ห้อเลย
ครับ
ที่ ตรงกันเลย
ครับผม
แล้วของน้องก็จะมีแบบนี้ด้วย
อืม
ดูสีมาสิ
อือหือ
สีหนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็รวมข้างล่างด้วยหก หกสี
ครับ เด็กๆใส่ก็ยังดูน่ารักดีนะครับ สีสันแบบนี้ลวดลายแบบนี้ ครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็คง ต้องเลือกให้มัน เข้ากับใบนิดนึง
มันจะมี ไอ้ลูกวงกลมตรงนี้ด้วย
รูปอะไรลูก
มันคืออันนี้แหละแต่ว่าเป็นอันเล็ก
อ๋อ มันเป็นลายใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นลายทั่วรองเท้าเลย
อือฮึ
ตรงที่มีสีดำก็จะเห็น
ครับ
แล้วก็รองเท้าคู่นี้ มันจะมีรูตรงนี้ตอนแรกคนนั้นก็แปลกใจว่ามันคือรูอะไร
อือฮึ
แต่ที่จริงมันคือรูของไฟ
เหรอ แป๊บๆไหม โอ้โห นี่เห็นชัดมากนะเนี่ย ใกล้ค่ำแล้ว
ถ้างานคลิปนี้ก็จบกันเลยนะครับ
ครับ ฝากอะไรครับ
ฝากกดไลค์
ครับ
ว่าเขียวพูดต่อดิ
อะไรอีก ฮะ
ไม่ใช่พูดต่อดิ
เอางั้นเหรอ อ่ะ
กดไลค์
เอาใหม่สิ ฝาก
ฝาก กดไลค์
กด Subscribe
กดกระดิ่ง
แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆ
แจ้งเตือน
ได้ดูด้วย ก็จะขอบคุณมากนะครับ
ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ